รับของโจร ย้อนไปเมื่อปี 1879 นายเจมส์ เมอร์เรย์ชายชาวสกอตแลนด์ ได้มีความคิดที่จะทำพจนานุกรมภาษาอังกฤษเล่มแรกขึ้นมา ไอเดียนี้ฟังดูเหมือนง่ายๆ แต่นี่มันงานระดับช้างชัดๆ เพราะการรวบรวมคำศัพท์ทั้งหมดที่เคยมี พร้อมความหมายและแหล่งที่มาของมันไม่ใช่งานง่ายๆเลย เรากำลังพูดถึงยุคที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต นี่มันงานระดับช้างชัดๆ นายเจมส์เมอร์เรย์ก็ไม่ได้มีเงินทุนมากมายอะไรขนาดนั้น เขาจึงต้องคิดหาวิธีการกระจายงานสู่คนจำนวนมาก เขาจึงทำแผ่นพับขึ้นมาขอแรงจากนักอ่านอาสาสมัคร เขาแจกด้วยตัวเอง แนบไปกับหนังสือพิมพ์ และก็วางที่ร้านหนังสือต่างๆ ซึ่งเขาก็ได้รับการตอบรับจากนักอ่านจำนวนมากส่งจดหมายกลับมาให้เขา แต่ไม่มีจดหมายฉบับไหนเลยที่ทำให้เขาประทับใจเท่ากับจดหมายที่เขาได้รับจากนายแพทย์ไมเนอร์ในปี 1881 ซึ่งจดหมายจากนายแพทย์ท่านนี้เต็มไปด้วยคำศัพท์ยากๆหลายร้อยคำ รวมถึงความหมายและที่มาของมันอย่างชัดเจน เจมส์เมอร์เรย์คิดว่าคนที่ทำงานระดับนี้ได้ต้องมีความรู้ดีมากๆ และมีฐานะดีจึงมีเวลาเหลือเฟือ ตลอด 8 ปีต่อมา นายแพทย์ไมเนอร์ก็ส่งจดหมายให้กับเจมส์เมอร์เรย์ตลอดโดยที่ไม่เคยเจอหน้ากัน จนกระทั่งพจนานุกรมได้ถูกตีพิมพ์ออกมา นายเจมส์เมอร์เรย์เขียนคำขอบคุณให้กับนายแพทย์ไมเนอร์ในคำนำไว้เป็นพิเศษอีกด้วย ต่อมาวันหนึ่ง บรรณารักษ์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้โอกาสเจอกับเจมส์เมอร์เรย์ เขาได้บอกว่าผมขอขอบคุณแทนชาวอเมริกันด้วยนะ ที่คุณเขียนถึงนายแพทย์ไมเนอร์อย่างนั้น แต่เรื่องของนายแพทย์ท่านนี้มันช่างน่าเศร้าเสียเหลือเกินนะ เจมส์เมอร์เรย์ได้ฟังแล้วก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนที่มีความรู้แบบนี้หรือเปล่า บรรณารักษ์ก็รู้สึกแปลกใจที่เจมส์เมอร์เรย์ไม่รู้เรื่องนี้ เขาเลยเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วนายแพทย์ไมเนอร์ถูกคุมขังอยู่ในโรงพยาบาลวิกลจริต เนื่องจากเคยก่อเหตุคดีฆาตกรรมกับชายแปลกหน้าที่คิดว่าจะมาทำร้ายเขา พูดง่ายๆว่านายแพทย์ไมเนอร์ก็คืออาชญากรวิกลจริตนั่นเอง การที่เขาถูกคุมขังอยู่ในโรงพยาบาลทำให้เขามีเวลาเหลือเฟือ และหลังจากที่เขาได้รับแผ่นพับจากเจมส์เมอร์เรย์ เขาก็เลยหมกมุ่นอยู่กับการอ่านหนังสือหลายร้อยเล่ม และเขียนจดหมายตลอด 8 ปีนั้น พจนานุกรมกลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขา ถ้าเราลองมองย้อนกลับไป ถ้าในวันแรกเจมส์เมอร์เรย์รู้ว่านายแพทย์ไมเนอร์เป็นใคร เขาอาจจะไม่รับความช่วยเหลือก็ได้ และเราก็อาจจะไม่มีพจนานุกรมเล่มแรกอย่างวันนั้น ข้อคิดที่เราได้จากเรื่องนี้ก็คือ เราไม่ควรจะตัดสินที่มาของไอเดีย แต่เราควรจะดูคุณค่าของมันต่างหากครับ การทำงานของเราก็เช่นกัน ถ้าในวันนี้เราเปิดใจ เปิดหู เปิดตา รับฟังความคิดเห็นรอบข้าง หรือแม้จะอาจจะเป็นแผนกที่เราไม่คาดคิด เราก็อาจจะได้ไอเดียดีๆ ใหม่ๆ ก็ได้ครับ ขอบคุณเนื้อหาดีๆ จากหนังสือ The Power of Ignorance และนี่ก็คือเรื่อง